เวฟ 125R นะครับ หน้าแหลมนะ อันนี้ติดสติกเกอร์เวฟ S นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะครับ ชุดสีก็พอได้นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ยางยังเหลือๆนะครับ ถังใสๆนะ คันนี้ระบบไฟติดนะครับ รถมีแบตนะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ซ้ายขวาติดครบนะ แต่ดังนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ มีท่อผ่าใบเดียวนะ ยางหน้าหลังยังเหลือนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวๆนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน สูงต่ำติดครบนะครับ อ้าว สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เดินเบาปกตินะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ ฟิตมาใหม่นะ มีแค่ท่อผ่านะครับ เอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะ รับประกันการโอน 100% นะครับ โอเค สนใจมาดูรถก่อนได้นะครับ ลองขี่ก่อนได้ ขอบคุณมากครับ